นัดก็พามาอาเมโยโกะเนาะ เที่ยว วันนี้มีเที่ยวโตเกียว มีเที่ยวโตเกียวนะ อาเมโยโกะ มาหาเบิงของ ผลหมากรากไม้บ้านเรา โอ้โห ถูกมากเลย หมักม่วงกับโฮมี่ก็น่า แล้วก็มาพาแวะ ชมซากุระโตเกียวพี่น้อง ซากุระ อะไรนะ เวโนะ โคเอ็น สวย นี่กระต่ายยังไม่ออกอะนะ ก็เลยพามา ดูซากุระโตเกียว <laughs> ปกติทุกปีจะมีที่นั่งให้นั่งกินนะนะใต้ต้นซากุระแล้วก็ชม แต่ติด โควิดก็เลย นั่งไม่ได้ นางยางชมออก เนี่ยตัวสอง ซากุระทุกปีจะให้นั่งกินแต่ปีนี้โควิดโคโรนาก็เลยห้ามอ่าสองปีสามปีตั้งแต่โคโรนามีนะ ทุกคนก็เลย ชมเดินชมออก แล้วก็ถ่ายรูปกันไป ต้นนี้สวยนะพ่ออ่ะ <laughs> อินุจัง อินุจังถ่ายรูปกับซากุระ <laughs> เฮ้ยเนี่ย <laughs> หมาก็มาชมซากุระพี่น้องเลย โอ้ยต้นนี้สวยนะต้นสังมิไต อิโนโฮชิほら綺麗สวย จะซากุระโอจะ อืมเอาไม่หวานหอม แล้วก็เข้ามาในสวน ซากุระเวโนะ โคเอ็นนะนะ สวนเวโนะ ไม่มีให้นั่ง แล้วก็มีของขาย ไม่ได้เข้ามาชมหลายปีแต่ มาก่อนนะมาโอ้ยคนนั่งเต็มเลยจ้ะ นั่งกินอาหารกินเบียร์กินไก่ย่างกินอะไร ดูชมใต้ต้นซากุระแต่ปีนี้มาได้ เสียดาย เนาะนี่เนาะเสียดายเนาะ อากาศไม่หนาววันนี้โตเกียวเอ้ยไม่ใช่ร้อนไม่ไม่อุ่นหนาวนิดหน่อย เนาะ หนาวนิดนิด นี่มาไกลเลยลูก มาไกลเลย ร่วงจะเริ่มจะร่วงหมดแล้วนะพ่อ
こっちね、ทางนี้เนาะทางนี้
อ๋อทางนี้ทำไม <laughs> ร่วงเร็วจัง เออ อาทิตย์นี้สุดท้ายแล้วของโตเกียวแล้วก็เราจะไปชมของเรานีกาตะเนาะ
東京な。
ของเราดีกว่าเพราะว่าเรา ขับรถก็ตั้งสี่ชั่วโมง จะถึง มาไกล
水曜日の今日なんか
ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ <laughs> บ้านเรายังมี รีแลกซ์ให้อยู่นะเนี่ย
うまい。
หมายถึงทุกคนเดินเดินเดิน <laughs> ไม่หยุดไม่ชมอะไรเลย
หยุด หยุดได้
เออไม่หยุดไม่ชมอะไรเลยมันเป็นใบมาแล้วซากุระ ซากุระโอ้หอม หอมกลิ่นซากุระ ทุกคนในเมืองเดินเดินเดินกันนะ เดินชม <laughs> เยอะด้วย อึดอัดละ เราอยู่แต่บ้านนอกไงแล้วเข้าเมืองเราก็อึดอัดแล้ว มา อ๋อต้นนี้ยังสวยอยู่
いや、
ซากุระสีแดงพี่น้อง สีแดงแล้วสี สลับกันเนาะสวย
そうし
กิเล สวยมาก
食べます。ふ、普通、小さめから普通で。
มันหอมมันหอม หน่อยแล้วก็กด โฆษณาเนี่ย อย่าอะไร
芋や、
อีโมยากิ
安っ。
ยากิอีโมยากิอ่ะ อืม หวาน
あの、ねっとり、ほら、ゆうもうまいから食べて。ゆうもうちょっと置いてこい。
ร้อน อร่อย กินได้ทั้งเปลือก อืมพ่อ
うん、ちょっと待って、だいぶビデオ、全員よだよ。
อืม หวานร้อนร้อนหวาน
熱い。えー、まあ、熱くないと美味しくない。うん。大丈夫。
อืม หวานไหม
อืม ไม่ได้นานแล้ว
แน่ ไม่กินนานแล้ว อร่อยไหม เราจะมากินสเต็กกันจ้า สเต็ก เข้าคิว นั่นนี่คือจะกินเท่าไหร่กี่กิโลหรอ อ่ะ อีกกิโลจะได้เนาะ อีกกิโลจ้า หลังจากยืนรอเป็นสองชั่วโมง ถึงจะได้เข้ามา
はい。あと、サーロインのごオンス。これはセットでお願いします。セットで、はい。
サーロインのごオンスですか、お肉の焼き方。
これは、
はい。อ่า มาแล้วมาแล้ว อืม คันล่ำเร็ว ดูทางคุณแม่
何
ของเมีย ของผัว เก้าร้อยกรัม รับไปกับตายืนรอสองชั่วโมงนั่งรอกินอีกครึ่งชั่วโมง สเต็กอยู่โตเกียว สองชั่วโมงครึ่งก็ได้กินแล้วแค่นี้พี่น้องเลยหิวแห้ง
これが。